วิดีโอนี้ก็จะมาสรุปคร่าวๆนะครับว่า Machine Learning นี่มีกี่แบบบ้างครับ จริงๆแล้วการจะแบ่งว่า Machine Learning เนี่ยมีกี่แบบมันก็มีหลายเกณฑ์นะครับในการแบ่งครับ แต่วิดีโอนี้ก็จะมาขอโฟกัสตรงการแบ่ง Machine Learning based on learning problem นะครับ มันก็จะมีหลักๆอยู่ 3 problem นะครับของ Machine Learning ครับ Supervised learning ครับ Unsupervised แล้วก็ Reinforcement learning นะครับ เราก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ ว่าแต่ละ problem เป็นยังไงนะครับ ก็จะมียกตัวอย่างนะครับของ problem แล้วก็ตัว Machine Learning ที่จะใช้ไว้ solve แต่ละ problem นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวที่ common ที่สุดก็คือ supervised learning นะครับ เราจะบอกว่า problem ไหนเป็น supervised learning ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเรามี input นะครับ กับ output ที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนกับว่าตอนเราทำโจทย์เลขครับ เราทำเสร็จเราก็จะเช็คนะครับว่าคำตอบเราทำถูกหรือเปล่า มันก็คือการเรียนรู้แบบมีเฉลยครับ ซึ่ง supervised learning ก็จะเรียนรู้ relationship นะครับ ระหว่าง input กับ output นี้นะครับ นี่คือจุดเด่นของ supervised learning นะครับ ซึ่ง supervised learning นะครับจะถูกแบ่งได้อีกนะครับ ว่าเป็น regression หรือ classification นะครับ ขึ้นอยู่กับ output ที่เราต้องการจะ predict นะครับ ซึ่งถ้า output ที่เราต้องการจะ predict นะครับ เป็น continuous number นะครับ หรือเป็นตัวเลขครับ ก็คือ regression นะครับ แต่ถ้า output ที่เราต้องการ predict เป็น class หรือเป็น category นะครับ ก็จะเป็น classification problem นะครับ ตัวอย่างของ regression นะครับ เช่น เวลาที่เราต้องการจะ predict น้ำหนักจากส่วนสูงนะครับ หรือเวลาที่เราต้องการจะ predict เงินเดือนนะครับ จากระยะเวลาการทำงานนะครับ output ของเรานะครับ ทั้ง 2 ตัวก็คือน้ำหนักกับเงินเดือนใช่ไหมครับ มันก็เป็น continuous number ทั้งคู่เลยครับ นี่คือข้อที่ต้องสังเกตนะครับของ regression problem ส่วน classification นะครับ ก็จะเป็นแนวแบบว่า เราต้องการจะ predict ครับว่ารูปนี้ครับ คือแมวหรือหมานะครับ หรือในเคสที่ว่าเราต้องการจะดูว่าอีเมลเนี้ยเป็น spam หรือเปล่านะครับ โดยดูจาก sequence ของคำในเมลนะครับ นี่ก็คือ classification นะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือตัว machine learning หลักๆ นะครับ ที่ไว้แก้ปัญหาในแบบ supervised learning ของ regression กับ classification นะครับ ต่อไปก็คือ unsupervised learning นะครับ ก็จะมาแนวตรงกันข้ามกับ supervised learning ครับ ตรงที่ว่า problem นี้นะครับ เราไม่รู้นะครับว่าเราต้องการจะหาอะไร ซึ่งก็คือเรามี input นะครับ แต่เราไม่มี output ที่เราต้องการนะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างหลักเลยนะครับ ระหว่าง supervised learning กับ unsupervised learning ครับ เพราะว่าใน supervised learning เนี่ยเรารู้นะครับว่าเราอยากรู้อะไร แปลว่าเป้าหมายของ unsupervised learning นะครับ ก็คือการหา hidden pattern นะครับ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ จาก input จะประมาณนี้นะครับ ส่วน unsupervised learning เนี่ยก็ยังสามารถแบ่งได้อีกนะครับ เป็น clustering หรือ association นะครับ clustering ก็คือเวลาที่เราต้องการจะ group data นะครับ ส่วน association ก็คือการที่เราจะเรียนรู้กฎบางอย่างนะครับ จาก data นะครับ จาก input นะครับ ยกตัวอย่างของ clustering นะครับ เวลาที่เราต้องการจะจัดกลุ่มลูกค้านะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์ในส่วนของ marketing นะครับ เวลาที่เราทำ customer segmentation นะครับ เพื่อทำ promotion หรือเพื่อยิง ad อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ยังมีประโยชน์ตอนเราจัดการเอกสารด้วยครับ เพราะเราต้องการที่จะจัดเอกสารที่มันเหมือนกันให้อยู่ใกล้ๆกันครับ clustering ก็จะมีประโยชน์ในเคสนี้ครับ ส่วน association นะครับ มันจะทำให้เรานึกถึงคำว่าคนที่ทำอันนี้ก็จะทำอันนี้นะครับ นี่ก็คือกฎที่เราสามารถเรียนได้จาก input data นะครับ เช่นในเคสของร้านสะดวกซื้อครับ ถ้าเรารู้ว่าคนที่จะมาซื้อขนมปังก็จะซื้อนมไปด้วยนะครับ เราก็จะสามารถใช้ข้อมูลนี้ครับ เพื่อไปจัดการได้ว่าสินค้าไหนควรวางตรงไหนนะครับ มันก็ยังมีประโยชน์ใน movie recommendation เหมือนกันนะครับ เช่นถ้าสมมุติเรารู้ว่าคนที่ชอบดู Harry Potter นะครับ ก็จะชอบดู The Lord of the Ring นะครับ แล้วก็จะสามารถแนะนำหนังที่คนนี้น่าจะชอบได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของ Machine Learning นะครับ ที่ไว้ใช้ solve unsupervised learning problem นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ reinforcement learning ตัวนี้คอนเซปต์ก็จะค่อนข้างมีความเป็นคนมากเลยนะครับ ใน problem นี้นะครับ เราจะมีเป้าหมายครับ เราจะมี action นะครับ แล้วเราก็จะมี reward นะครับ หรือว่ารางวัลนะครับ เราต้องการที่จะให้โมเดลของเราเนี่ยครับ หรือ agent เนี่ยครับ ไปให้ถึงเป้าหมาย โดยใช้ action ที่มีนะครับ โดยที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์เลยนะครับ สิ่งเดียวที่มนุษย์ให้ได้นะครับ ก็คือรางวัลนะครับสำหรับ action ที่ดีนะครับ ถ้า action ไหนไม่ดีนะครับ ก็อาจจะได้บทลงโทษอะไรอย่างเงี้ยครับ ฟังแล้วอาจจะดูงงๆนะครับ ลองไปดูตัวอย่าง นั่นเวลาที่เราอยากจะให้หมาเราเนี่ยครับ เดินไปข้างหน้าให้ได้นะครับ นั่นก็คือเรามีหมาใช่ไหมครับ เรามีทางเดินให้มันนะครับ แล้วเราก็มีเป้าหมายของมันนะครับ ว่าจะให้มันเดินไปตรงนี้นะครับ แปลว่า goal ของเรานะครับ ก็คือจุดเส้นชัยนะครับ action ก็คือการที่เราบอกมันว่ามันสามารถขยับขาส่วนไหนได้บ้างนะครับ แล้วเราก็จะให้ reward นะครับ หรือให้ขนมมันนะครับ เมื่อมันสามารถเอาตัวของมันนะครับ กระเถิบไปข้างหน้าได้ให้ใกล้ตัวเส้นชัยได้มากขึ้นนะครับ ข้อที่ควรสังเกตก็คือ เราจะไม่บอกหมานะครับ ว่ามันจะต้องก้าวเท้าซ้ายก่อน แล้วค่อยก้าวเท้าขวาก่อนนะครับ เราจะให้มันเรียนรู้ด้วยตัวมันเองนะครับ ด้วย trial and error นะครับ นี่คือจุดเด่นของ reinforcement learning นะครับ และนี่คือ machine learning algorithm นะครับ ที่ไว้ใช้ solve reinforcement learning นะครับ